สรุปผลวอลเลย์บอลหญิง U19 ชิงแชมป์โลก นัดที่ 3 กลุ่ม C บราซิลชนะไทย 3-0 เซต 25-13 25-21 25-15 บัลแกเรียชนะแคนาดา 3-0 เซต 25-14 27-25 25-14 อิตาลีชนะเปรู 3-1 เซต 25-18 22-25 25-17 25-15 สรุปกลุ่ม C คะแนน4อันดับแรก บราซิลยังคงเป็นอันดับ 1 ชนะ 3 มี 9 แต้ม อันดับ 2 อิตาลีก็ชนะ 3 มี 9 แต้ม อันดับ 3 บัลแกเรียชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 แต้ม และอันดับ 4 ทีมชาติไทยชนะ 1 แพ้ 2 ยังคงมีอยู่ 3 แต้ม สำหรับนัดต่อไปวันที่ 5 สิงหาคมเวลา 20:05 น.อิตาลีพบทีมชาติไทย ชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง YouTube Volleyball World